สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรนิทรรศการและการแสดง 120 ปีชาตกาลครูเตือน พาทยกุล ศิลปินแห่งชาติ วันนี้เวลา 9:05 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานคร ทรงร่วมงานรำลึก 120 ปี ครูเตือน พาทยกุล ศิลปินแห่งชาติ ที่มูลนิธิเตือน พาทยกุล และโรงเรียนพาทยกุลการดนตรีและนาฏศิลป์ ร่วมกับกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม พร้อมคณะศิษย์และผู้สนับสนุนจัดขึ้น ในโอกาสครบวาระ 120 ปีชาตกาลครูเตือน พาทยกุล ศิลปินแห่งชาติ เพื่อรำลึกถึงคุณูปการของครูเตือน พาทยกุล ที่มีต่อวงการดนตรีและนาฏศิลป์ และเพื่อหารายได้สมทบมูลนิธิเตือน พาทยกุล ใช้จัดกิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนศิลปวัฒนธรรมของชาติและการศึกษา โอกาสนี้ได้ทอดพระเนตรนิทรรศการแสดงประวัติและผลงานของครูเตือน พาทยกุล ซึ่งเป็นชาวจังหวัดเพชรบุรี เริ่มเรียนดนตรีกับบิดาและปู่ตั้งแต่อายุ 7 ปี และยังได้เรียนดนตรีต่อเพลงเพิ่มเติมกับครูดนตรีอื่นๆอีกหลายคน โดยมีผลงานทางดนตรีมากมายทั้งการบรรเลง แต่งเพลง และถ่ายทอดวิชาให้แก่ศิษย์ รวมถึงเป็นช่างสร้างและซ่อมเครื่องดนตรีได้ทุกชนิด ที่มีชื่อเสียงคือการประดิษฐ์เครื่องดนตรีไทยย่อส่วนขนาดจิ๋ว ครูเตือนได้รับการยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทย ประจำปี 2535 และถึงแก่กรรมในปี 2546 สิริอายุ 98 ปี จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงบนเวทีจำนวน 7 ชุดได้แก่ การแสดงรำถวายพระพร 70 พรรษา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประกอบด้วย 3 บทเพลง ที่มีเนื้อร้องบรรยายถึงพระมหากรุณาธิคุณ การสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และการถวายพระพรชัยมงคล ขอทรงพระเจริญ มีนายบำรุง พาทยกุล เป็นผู้ประพันธ์บทร้อง ได้แก่ เพลงมหาฤกษ์ เพลงมหาชัย และเพลงกระบองกัน การบรรเลงวงมหาดุริยางค์ไทย เพลงโหมโรงเทพอัศวิน เป็นเพลงโหมโรงแรกที่ครูเตือน พาทยกุลประพันธ์ขึ้น การบรรเลงฆ้องวงใหญ่หมู่ เพลงสาธุการ ทางครูเตือน พาทยกุล การขับร้องและบรรเลงวงเครื่องดนตรีไทยย่อส่วนขนาดเล็ก เพลงลาวดวงเดือนสองชั้น การบรรเลงแตรวง เพลงเพชรสามสีเถา เป็นบทเพลงที่ครูเตือน พาทยกุลประพันธ์ทำนอง ได้แรงบันดาลใจจากสีของธงชาติและทำนองเพลงชาติไทย การแสดงชุดรำลึก 120 ปีชาตกาลครูเตือน พาทยกุล ศิลปินแห่งชาติ เป็นการแสดงชุดพิเศษที่ประดิษฐ์ขึ้นใหม่ เพื่อรำลึกถึงคุณูปการของครูเตือน พาทยกุล ประกอบด้วย 4 บทเพลงได้แก่ เพลงนาคบริพัตร เพลงครอบจักรวาล เพลงแขกบรเทศ และเพลงแขกมอญบางช้างทางเปลี่ยน และการแสดงชุดสุดท้าย คือการบรรเลงดนตรีไทย และการแสดงนาฏศิลป์ บทเพลงพระราชนิพนธ์ตุ๊กแก โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงบรรเลงซอด้วง ร่วมกับคณะนักเรียน และคณะครูของโรงเรียนพาทยกุลการดนตรีและนาฏศิลป์ เป็นพระมหากรุณาธิคุณ และเป็นขวัญกำลังใจให้กับบุคลากรทางด้านดนตรีไทยทุกหมู่เหล่า สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระราชนิพนธ์เพลงตุ๊กแกขึ้น จากเสียงร้องของตุ๊กแกตามความเชื่อโบราณ ที่มีการทำนายโชคชะตาจากจำนวนครั้งที่ตุ๊กแกส่งเสียง เป็นเพลงพระราชทานในชุดการแสดงภาษาพาสนุก ที่นำเสนอสู่สาธารณะครั้งแรกในปี 2561 ในวาระสำคัญนี้ได้นำมาทำใหม่ผ่านการรำเต้นของเด็กๆ ในบทเพลงตุ๊กแกตัวจิ๋ว ประกอบการขับร้องและบรรเลงดนตรีวงมหาดุริยางค์